เขสัพเพวะพุทธาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะอารันติเยภเลงตัสมาหิเนรักขตาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชฌคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปทเวงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเค รัตนัง ปะณีตัง etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ